นายทำอะไรอ่ะ
ก็กอดลินไงกอดไม่ได้เหรอ
ปล่อยแล้วนะเราจะกลับห้องอ่ะ
ไม่ปล่อย
บอกให้ปล่อยไง
แน่ใจนะว่าอยากให้ปล่อยอ่ะ
แน่ใจ เฮ้ย
เห็นไหม บอกแล้วว่าให้กอดกันอย่างนี้
ยิ้มอะไรอ่ะ
ก็คนมีความสุขอะ ยิ้มไม่ได้เหรอ แล้วลินนะ มีความสุขเหมือนเราปะ
นายคิดว่า สิ่งที่เราทำ มันควรมีความสุขจริงๆหรอ
ลิน
นายหันหลังไปเถอะ เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าละ เราไม่อยากให้เพื่อนเห็นเราในสภาพแบบเนี้ย
ลิน เราอยากยืนยันกับลินนะ ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ ลินเป็นผู้หญิงคนแรก และคนเดียวที่เรารัก เรารักลินมากจน รู้สึกว่า เราอยากมีชีวิตอยู่เพื่อลินนะ เพราะฉะนั้น ลินไม่ต้องกลัวนะ ถ้าใครรู้เรื่องเนี้ย เราจะเป็นคนที่รับผิดชอบเอง นะลินนะ
ก่อนที่จะมารับผิดชอบตัวเราอะ รับผิดชอบตัวเองให้ดีก่อนไหม มีแฟนอ่อนแออย่างเงี้ย เผลอๆอะเราต้องดูแลนายแทนที่นายจะดูแลเราอะ คิดผิดคิดถูกก็ไม่รู้อะ
แต่มาคิดตอนเนี้ย ก็ไม่ทันแล้วป่ะ ใช่ไหม
คุณปรกนี่เรามารับน้องเร็วเกินไปหรือเปล่าคะ นานๆน้องจะได้มาเที่ยวกับเพื่อนทั้งทีอ่ะเราน่าจะให้เขาอยู่ต่ออีกสักหน่อยนะ
ผมก็อยากให้น้องอยู่ต่อนะ แต่ว่านายแม่โทรมาสั่งให้ผมพาปกรณ์ไปตรวจสุขภาพ แล้วตอนนี้นายแม่ก็โทรนัดคุณหมอเรียบร้อยแล้วด้วย
แค่มานอนค้างต่างจังหวัดหนึ่งคืนนี่นะ ถึงกับต้องตรวจสุขภาพเลยเหรอ ถ้าน้องคุณโดนแมลงต่อย แม่คุณไม่จองห้องผ่าตัดไว้รอเลยเหรอคะ
<laughs> ก็ปกรณ์เนี่ยอ่อนแอมาตั้งแต่เล็ก นายแม่ก็เลยเป็นห่วงมากเป็นพิเศษนี่แหละ แต่ถือว่าโชคดีนะทริปนี้เนี่ยปกรณ์ไม่เป็นไรเลย ทุกอย่างราบรื่นหายห่วง
ลินลืมกุญแจอะ
เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ไม่เหลืออะไร สักอย่าง ที่ทุ่มเทไป คืนมาเพียงความว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ทิ้งไว้เพียงควันบางบาง